แก้วแรกมาแล้วครับของวัน แก้วที่หนึ่ง
เอาลำไย แล้วก็ มะนาวบ๊วย ลำไย
เดี๋ยวครับยังไงคนยังไม่เยอะมาก ดูคนงานแบบนี้
เนี่ย
แต่ไม่เคยได้คิวเร็วใช่ไหม
มา
มีวันแรกใช่ไหม
ไปนึงไปนึง
มีวันแรกได้คิวเร็วใช่ไหม
วันนี้มาไหว้ศาลหลักเมืองมาจอดบ้านเพื่อนก็เลยแบบเอามอเตอร์ไซค์มาดีกว่า
โอ้มีที่ลง มอไซค์ดีกว่าดูดีกว่า เจอคิวแบบถอดใจว่าเจอ40 50 มัน
ใช่ร้านลุง
ปกติแบบว่า10 โมงคิวจะต้องที่ต้องเจอเกิน50 ถูกป่ะ
เดี๋ยวฉันถามลุงก่อนว่าลุงจำแกได้เปล่า
ถูกไหมต้องเกิน50
ไม่ได้เขาไม่แยก
ลุงไม่
ขายน้ำอย่างเดียวเหรอ ไม่ทำไม่ทำ
ทำไม่ได้
ลุงบอกลุงบอกไม่ทำ
บอกไม่ทำมีปัญหาเปล่า
เหตุผลเพราะอะไรไหมครับพี่เอามาหมดแล้ว จานไม่เกี่ยวเลยนะมัน กิจจมันมาชุดใหญ่เลยอะ มาชุดใหญ่มา เครื่องวีโอ3 ตัวเลยนะแล้วมาชุดจำ จดได้เลย ต่อได้เลยครับ จดต่อได้เลย
อ๋อโทษครับโทษครับ อ๋อ
จะรู้
<laughs>
มันระวังระบบแบบนี้
อืม อันนี้คือเช็คเหรอครับ
อะไรครับอ๋อ
อ๋อเพิ่งรับมีด อืมอันนี้คือเรามาดู
3 วัน
อืม
3 วันรับ
อ่า แก้วแรกมาแล้วครับของวัน แก้วที่หนึ่งเลยนะ อ่า
มาติดใจแกง แล้วก็อะไร